โอเค ทุกคนเมื่อคืน ลองทดสอบเปิด ปั๊มน้ำไว้ทั้งคืนนะครับ ปรากฏว่า ตื่นเช้ามาเจอปัญหา นี่เลย อุณหภูมิ น้ำเพิ่มขึ้น เป็น สามสิบหก ตอนนี้ลดลงแล้ว เพราะว่าผมเปิดฝาไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พออุณหภูมิข้างในเพิ่มขึ้น ที่ฝาเกิดตะกอนน้ำ นี่ปัญหาเลย ที่ฝาเกิดตะกอนน้ำ นี่ทำให้อุปกรณ์เราเปียกน้ำนะครับ อันนี้ต้องหาทางแก้ไข อันนี้แต่ว่าน้ำไม่ได้วนออกข้างนอกนะครับ ทำให้คิดว่าไม่มีอากาศถ่ายเทด้วย อันนี้นะ เพราะว่ามันมันปิดปิดตายหมดเลยน้ำจริงๆน้ำมันต้องออกรูนี้ แต่ว่าที่เปิดลองก็คือน้ำมันจะวนเข้า วนเข้า เดี๋ยวลองเปิดอีกทีหนึ่ง ก็คือเราเราให้น้ำมันวน วนเข้า เนี่ยมันจะวน มองไม่เห็น ลองเปิดแตะ อืมมันจะนั่นน้ำมันจะวนอย่างนี้นะ มันก็เลยน่าจะทำให้ร้อนด้วยแหละ แต่ถ้าวนออก วนออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามา ไม่น่าจะร้อนขนาดนี้แต่ว่า ก็จะต้องแบบ หาวิธี แก้ไขก่อน โอเค